เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศชัดเจนว่าพร้อมที่จะทำทุกทางหากค็อบบี้ ไมนูหลงตัวเองหรือลืมตัวไปกับคำพูดที่ยกยอมากเกินไป เอริค เทน ฮาก มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนานักเตะหนุ่มและการดูแลพวกเขาให้เติบโตทั้งในและนอกสนามคำสัญญาของเขาที่จะแทรกแซงหากค็อบบี้ ไมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มหลงระเริงกับชื่อเสียงแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบและการดูแลอย่างใกล้ชิดที่เขามีต่อผู้เล่นในความดูแล การที่ไมนูได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากการแสดงฟอร์มอย่างโดดเด่นทั้งกับสโมสรและทีมชาติอังกฤษทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจและอาจเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆในการจัดการกับความสำเร็จและความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นการมีผู้จัดการทีม และทีมงานโค้ชที่พร้อมจะสนับสนุนและแนะนำเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้ไมนูเติบโตและรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง การที่กุนซือยูไนเต็ดยกย่องไมนูและภูมิใจในศูนย์ฝึกเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สร้างนักเตะอย่างไมนูขึ้นมาไม่เพียงแต่เป็นคำชื่นชมสำหรับไมนูเท่านั้นแต่ยังเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของระบบพัฒนานักเตะในสโมสรและการทำงานอย่างหนักของทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง